ค่ำวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณพระตำหนักนนทบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลโดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จทรงร่วมงานพร้อมด้วยพระญาติสนิทในโอกาสอันเป็นมงคลนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ประทานของขวัญซึ่งเป็นบ้านตุ๊กตาชุดต่างๆแก่หม่อมเจ้าสิริวัณวรีด้วย หลังจากเสวยพระกรยาหารค่ำแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานเค้กวันประสูติโดยหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลทรงจุดเทียนวันประสูติจำนวน 11 เล่ม จากนั้นทรงตัดเค้กถวายแด่ทุกพระองค์ หม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลเป็นพระธิดาองค์เล็กในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2530 มีพระชนษาครบ 10 ปี ปัจจุบันทรงศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนจิตรลดา